คุณภาพอากาศภายนอกโรงพยาบาลเชียงรายช่วงต้นเดือนเมษายน วัดค่าฝุ่นได้ 460 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ติดต่อกันมาร่วมเดือน ห้องคลอดโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ต้องเข้มงวดการเปิดปิดประตูเข้าออกให้น้อยครั้งที่สุด เพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กเข้ามา ขณะที่ภายในห้องคลอดยังมีเครื่องฟอกอากาศทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่อยู่อีก 2-3 เครื่อง แต่ค่าฝุ่นที่แสดงอยู่แม้จะลดลงจากหลักร้อยเหลือ 50-60 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะหญิงใกล้คลอดที่อยู่ในห้องนี้ นอกจากสุขภาพของตัวเอง เธอเป็นห่วงลูกที่กำลังจะเกิดมาท่ามกลางฝุ่น
ก็เป็นห่วง เป็นห่วงเพราะว่าเด็กเกิดใหม่เนาะต้องมาเจออากาศแบบ ที่มัน มลพิษมีหมอกควันอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แก้ว่า ทำยังไงได้ที่มันดีขึ้นอะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงเนาะ
นอกจากห้องคลอดแล้วที่หอผู้ป่วยเด็กเล็กก็เป็นอีกพื้นที่เปราะบางที่ควรปลอดฝุ่น เนื่องจากมีทารกหลังคลอดที่ร่างกายยังไม่แข็งแรงหรือคลอดก่อนกำหนดมาพักฟื้นอยู่ที่นี่ แต่ค่าฝุ่นที่แสดงอยู่บนเครื่องฟอกอากาศก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กเล็ก ซึ่งควรต่ำกว่า 30 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคเอกชนในจังหวัดเชียงรายได้ช่วยกันระดมทุนจัดซื้อเครื่องฟอกอากาศมาติดตั้งเพิ่มขึ้นในหอผู้ป่วยเด็กเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ขณะที่รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ที่ดูแลเรื่องฝุ่นโดยเฉพาะบอกว่าที่ผ่านมาโรงพยาบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ สร้างห้องปลอดฝุ่นตามแนวทางของกรมควบคุมโรค ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลดค่าฝุ่นภายในโรงพยาบาลได้
ปิดประตูหน้าต่างให้สนิทแล้วก็ใช้พวกซีลตรงนี้มาแปะเอาไว้เพื่อกันไม่ให้ลมเข้า ทำชั่วคราวครับ ชั่วคราว ครับ เพราะว่าในช่วงที่ ไม่อยู่ในหน้าฝุ่นการเปิดให้อากาศ ไหลเวียนมันจะดีกว่า เพราะว่าในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวมีผู้ป่วยติดเชื้ออยู่ด้วย ถ้าเราปล่อยให้อบกันอยู่ในนี้มันก็จะเกิดปัญหาการติดเชื้อขึ้นมาได้ แต่ว่าถ้าให้ลมไหลผ่านตอนนี้ฝุ่นมันจะเข้ามาข้างใน
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เปิดเผยข้อมูลว่าในช่วง 3 เดือนแรกของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวและสภาพอากาศเปลี่ยน จะมีผู้ป่วยกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจสูงกว่าทุกช่วงเฉลี่ย 20,000 คนต่อปี แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับฝุ่น PM 2.5 คือผลกระทบระยะยาวที่ยังไม่เห็นฉับพลันในตอนนี้
บางคนเป็นเยอะบางคนเป็นน้อย แต่ผลระยะยาวเราเชื่อว่าเป็นแน่นอน เราเชื่อว่าอนุภาค particle ขนาดนี้จะก่อให้เกิดโรคต่างๆในอนาคตตามมา ถ้าเป็นเด็กก็เกี่ยวข้องกับพัฒนาการทางสมองสติปัญญา ถ้าเป็นมารดาตั้งครรภ์ก็อาจจะกระทบต่อของการพัฒนาของเด็กในครรภ์หรืออาจจะคลอดก่อนกำหนด
หากยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างจริงจัง นอกจากจะต้องกลับมารับมือกับปัญหาแบบเดิมแล้ว ผลกระทบระยะยาวคือสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์กังวล วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน